ไปกันที่จังหวัดพิจิตรบ้างนะครับ ที่นี่เขาส่งเสริมเกษตรกรผู้ประกอบการด้านประมงเพิ่มช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากสัตว์น้ำด้วยการจัดมหกรรมกินปลาชมบึงครั้งที่ 2 ครับหวังกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัด ที่บริเวณหน้าบึงสีไฟอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรครับนายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเปิดงานมหกรรมกินปลาชมบึงครั้งที่ 2 ที่สำนักงานประมงจังหวัดพิจิตรนะครับซึ่งร่วมกับเกษตรกรผู้ประกอบการด้านประมงเพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากสัตว์น้ำที่เพาะเลี้ยงในจังหวัดซึ่งมีทั้งปลานิลปลาทับทิมกุ้ง โดยนำมาจำหน่ายในราคาถูกกว่าท้องตลาดนอกจากนี้ยังมีการจัดนิทรรศการด้วยการนำเครื่องมือที่ใช้จับปลารวมทั้งเครื่องมือในการประมงที่ถูกและผิดกฎหมายมาจัดแสดง การนำปลาชนิดต่างๆมาให้ผู้ร่วมงานได้ชมตลอดจนการให้ความรู้แก่ผู้ที่สนใจด้านการประมงซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานประมงจังหวัดคอยตอบข้อซักถามให้ความรู้ให้คำปรึกษาอยู่ในบริเวณงานนอกจากนี้ภายในบริเวณงานยังมีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับมีอาหารเครื่องอุปโภคบริโภคมากมายที่นำมาจำหน่ายให้กับประชาชนในราคาถูก โอกาสนี้ครับผู้ว่าราชการจังหวัดรองผู้ว่าราชการจังหวัดและก็ปลัดจังหวัดก็ได้แข่งขันกันปรุงอาหารจากปลา ในเมนู ปลาฝอหม้อดินนะครับให้กับประชาชนผู้ร่วมงานได้ชิมกันอีกด้วยสำหรับมหกรรมกินปลาชมบึงครั้งที่ 2 กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 18 ถึง 22 สิงหาคมนี้ที่บริเวณหน้าบึงสีไฟอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร